สาวน้อยมาเฟีย ตอนที่ 17 อดีต 6 ปีก่อน คฤหาสน์ตระกูลโฮโอ ห้องนอนของอาซุมิ จะดีเหรอคะคุณหนู อย่าออกไปเองเลยนะคะ ซายะ ผู้ที่เปรียบเสมือนคนดูแลและเพื่อนเล่นของคุณหนูอาซุมิ เอ่ยเตือนออกมาด้วยความเป็นห่วง เมื่อเห็นว่าคุณหนูของเธอกำลังนั่งวางแผน ที่จะลักลอบออกจากคฤหาสน์หลังนี้ เพื่อออกไปเที่ยวงานฟูจิคาวาฟูชิโกะ ดีสิ อาซุมิอยากออกไปเที่ยวบ้าง อยู่แต่ในบ้านน่าเบื่อจะตาย ใช่ ตั้งแต่เธอเกิดมาจนถึงปีนี้ เธออายุ 13 ปี เธอยังไม่เคยได้ออกไปไหนเลยนอกบ้านเลยสักครั้ง เฮ้อ แม้กระทั่งเรียนหนังสือ เธอยังต้องเรียนในบ้านเลย เธอก็อยากเปิดหูเปิดตาเห็นโลกภายนอกบ้าง ที่ไม่ใช่แค่เห็นผ่านหนังสือหรือ iPad ที่เธอต้องเป็นอย่างนี้ ก็เพราะว่าด้วยเหตุผลทางด้านความปลอดภัย ด้วยที่เธอเป็นลูกสาวของตระกูลโฮโอ ตระกูลของผู้ที่มีอิทธิพลที่ใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่น ที่ใครต่างก็อยากจะได้อำนาจนั่นเอง พวกศัตรูก็อยากจะกำจัด พูดง่ายๆ ก็คือ เธอเป็นลูกสาวของแก๊งฟีนิกซ์ ที่มีต้นกำเนิดมาจากซามูไรนั่นเอง ด้วยพ่อและพี่ชายของเธอนั้น รักเธอดั่งแก้วตาดวงใจ กลัวศัตรูจะมาทำร้าย จับตัวเพื่อหาผลประโยชน์ เหมือนที่มันเคยเกิดขึ้นกับแม่ของเธอ พวกมันจับตัวแม่ของเธอไป เพื่อบีบให้พ่อของเธอ ยกเกาะส่วนตัวประจำตระกูลให้ และในตอนที่พ่อของเธอกำลังไปช่วยแม่ของเธอนั้น แม่ของเธอก็ได้ฆ่าตัวตายเพื่อที่จะปกป้องพ่อของเธอเอาไว้ ซึ่งในตอนนั้นแม่ของเธอเพิ่งจะให้กำเนิดเธอมาได้แค่2 วันเท่านั้นเอง แต่ข้างนอกมันอันตราย เราไม่ควรไปกันตามลำพังนะคะ <sighs> ถึงเธอจะขอพ่อกับพี่ชาย พวกเขาก็ไม่ยอมให้เธอออกไปเที่ยวอยู่ดี ไม่เป็นไรหรอกนะ ซายะจัง ยังไงก็ไม่มีใครรู้จักหรือเคยเห็นหน้าอาซึมิอยู่แล้ว ก็จริง เธอไม่เคยออกไปไหนเลยด้วยซ้ำเถอะ ยิ่งพวกศัตรูไม่มีทางที่จะเคยเห็นหน้าเธออยู่แล้ว ก็พ่อกับพี่ชายเล่นปกปิดประวัติเธอซะขนาดนั้น ถึงอย่างนั้นก็เถอะค่ะ แต่เราก็ประมาทไม่ได้ พวกมันอาจจะส่งคนมาสอดแนมก็ได้นะคะ เธอนิ่งคิดตามที่ไซยะบอก ถ้าอย่างนั้น เอาอย่างนี้ละกัน ซายะมองหน้าคุณหนูของเธอด้วยความอยากรู้ เราก็ใส่หมวกคลุมกับใส่แมสปิดหน้าไว้ แค่เนี้ยก็ไม่มีคนจำเราได้แล้วนะ ถ้าซายะจะกลัวว่าจะมีใครเคยเห็นหน้าเธอและจำเธอได้ ก็แค่พลางมันซะ แค่นี้ก็สิ้นเรื่อง แต่ว่า ถึงคุณหนูจะพูดแบบนั้น แต่เธอก็ยังเป็นกังวลอยู่ดี เอาน่า นะ ออกไปเที่ยวแค่แป๊บเดียวเอง เธอจับมือซายะขึ้นมากุมเอาไว้ เธอมองซายะด้วยความเว้าวอน นา ซายะจังนะ คงต้องไม้ตายสินะ เธอจึงเอามือที่จับมือของซายะเอาไว้ ขึ้นมาถูที่แก้มบางเนียนใสของเธอ มองซายะด้วยดวงตากลมโต ออดอ้อน ราวกับลูกแมวน้อย เฮ้อ ก็ได้ค่ะ แต่ถ้ามีอะไรไม่ชอบมาพากล เราต้องกลับทันทีนะคะ ซายะถึงกับถอนหายใจออกมาอย่างเสียไม่ได้ เจอแบบนี้ทีไร เธอเป็นอันต้องใจอ่อนทุกที แต่ก็ยังไม่วายที่จะกำชับคุณหนูของเธอ เย้ ซายะจังน่ารักที่สุดเลย อาซุมิร้องออกมาด้วยความดีใจ ทั้งปากและตาของเธอยิ้มกว้างออกมาอย่างมีความสุข เธอพุ่งตัวเข้าไป กอดซายะเต็มแรงด้วยความดีใจ ไปค่ะ เรารีบไปกันเถอะ จะได้รีบกลับ อาซุมิผละตัวออกมาจากซายะ พร้อมกับพยักหน้ารับคำพูดของเธอ งานฟูจิคาวาฟูชิโกะ คุณหนูคะ เดินช้าๆหน่อยค่ะ ซายะรีบเดินเข้าไปจับมือบางของคุณหนูของเธอ ที่เดินอย่างกระตือรือร้น เข้าร้านนั้นออกร้านนี้ด้วยความรวดเร็ว เอาทาโกยากิ1กล่องค่ะ อาซุมิเดินเข้ามาหยุดยืนมองอยู่หน้าร้านทาโกยากิด้วยความสนใจ ว้าว น่าทานจัง นี่เป็นครั้งแรกเลยนะเนี่ย ที่เธอเห็นเขาทำกันแบบสดๆ ขอบคุณค่ะ อาซูมิยื่นมือออกไปรับทาโกยากิมาถือไว้ ส่วนซายะก็จ่ายเงินให้กับพ่อค้า ซายะจัง มาเร็ว อันนั้นก็น่ากิน อาซูมิชี้ไปทางร้านหนึ่งที่อยู่ตรงข้ามกับร้านทาโกยากิ เธอบอกกับซายะด้วยความตื่นเต้น แล้วรีบจูงมือซายะไปที่ร้านนั้นทันที เอาทายากิ2ชิ้นค่ะ พ่อค้าก็หยิบให้อาซูมิทันที ซายะเองก็จ่ายเงินให้ไป เราไปซื้อน้ำแล้วก็ไปนั่งกินกันที่สวนโออิชิ ตรงทุ่งลาเวนเดอร์แล้วกันนะซายะจัง เดินมาได้สักพัก อาซูมิที่มือถือของกินมาเต็มไม้เต็มมือก็บอกกับซายะ ก็ได้ค่ะ ซายะรับคำแล้วพาเข้าไปในร้านสะดวกซื้อเพื่อซื้อเครื่องดื่มออกมา ทั้งสองเดินมาเรื่อยๆจนมาถึงสวนสาธารณะโออิชิ ซึ่งเป็นสวนข้างทะเลสาบคาวาฟูชิโกะ ที่สามารถชมดอกลาเวนเดอร์ที่กำลังบานสวย พร้อมๆกับ มองภูเขาไฟฟูจิไปด้วยได้ ว้าว ทุ่งลาเวนเดอร์สวยจังเลยซายะจังดูสิ โห นั่นก็ภูเขาไฟฟูจิ อาซูมิมองด้วยความตื่นตาตื่นใจ ที่นี่คือสถานที่ในฝันของเธอเลย ที่เธออยากจะมาให้ได้ มันสวย สวยมากจริงๆ อาซูมิเพิ่งเคยได้เห็นใกล้ๆเป็นครั้งแรก สวยมากเลยเนาะ ซายะจัง อาซูมิหันมายิ้มหวาน พูดกับซายะจังที่ยืนอยู่ข้างๆ ค่ะ สวยมาก แต่เราออกมานานแล้วนะคะ ซายะเองก็เห็นด้วยกับคุณหนูของเธอ แต่เธอเองก็กังวลด้วยที่ว่าคุณหนูของเธอนั้นออกมานานเกินไปแล้ว <sighs> งั้นขอนั่งดูภูเขาไฟฟูจิ กินของที่ซื้อมาให้หมด แล้วค่อยกลับกันนะ อาซูมิถึงกับถอนหายใจออกมาด้วยความเสียดาย เธอเข้าใจสถานะของเธอดี สำหรับวันนี้ที่เธอได้ออกมาเที่ยวเล่น และเห็นสิ่งสวยงาม ตรงหน้ามันก็คุ้มเกินพอแล้ว เธอไม่อยากสร้างความลำบากใจให้ซายะ แต่ก็ยังไม่วายจะต่อรอง ก็ได้ค่ะ สิ้นเสียงซายะ อาซูมิก็ชวนซายะนั่งลง เพื่อทานของที่เพิ่งซื้อมาด้วยกัน พร้อมกับมองภูเขาไฟฟูจิไปด้วยอย่างมีความสุข คุณหนูคะ มีคนตามเรามาค่ะ ซายะกระซิบบอกกับคุณหนูของเธอเมื่อทั้งสองเดินกลับเข้ามาในบริเวณงานเพื่อที่จะกลับไปยังคฤหาสน์ แต่ซายะกลับสังเกตเห็นกลุ่มผู้ชายประมาณ10คน กำลังเดินตามเธอกับคุณหนูอยู่ห่างๆ ค่อยๆเดินนะคะ อย่าทำตัวมีพิรุธ ใครกันที่ตามพวกเรามา อาซุมิกระซิบถามซายะกลับไปด้วยความอยากรู้ น่าจะเป็นพวกแก๊งทาคาโอะค่ะ แก๊งทาคาโอะเหรอ เธอจำได้ว่าพ่อและพี่ชายเคยบอกว่า แก๊งทาคาโอะนี่แหละ ที่เป็นคนที่จับตัวแม่ของเธอไป หรือว่ามันจะมาจับตัวเธอไปต่อรองกับคุณพ่อ แต่เดี๋ยวนะ พวกมันรู้ได้ยังไงว่าเธอเป็นใคร พอถึงโค้งตรงนั้น คุณหนูวิ่งให้เร็วที่สุดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น อย่าหยุดวิ่งนะคะ ซายะที่สังเกตเห็นว่า ตอนนี้ คนเริ่มเดินเบียดเสียดกันเยอะขึ้น จนพวกมันเข้ามาใกล้พวกเธอลำบาก ถ้าถึงโค้งนั้น พวกเธอก็จะวิ่งได้สะดวกขึ้น พวกมันไม่น่าจะตามพวกเธอทัน เธอและคุณหนูเดินต่อมาเรื่อยๆ จนกระทั่งซายะหันมาพยักหน้าให้คุณหนู แล้วทั้งสองก็ออกแรงวิ่งกันอย่างไม่คิดชีวิต เฮ้ย ตามพวกมันไปเร็วเข้า หนึ่งในกลุ่มคนเมื่อเห็นพวกเธอออกวิ่ง ก็ตะโกนออกมาพร้อมกับจะวิ่งตาม แต่ก็ไม่สามารถวิ่งได้เร็วเท่าไหร่ เพราะต้องเบียดเสียดกับคนจำนวนมาก จับพวกมันให้ได้ อุ๊ย ขอโทษด้วยค่ะ อาซุมิที่วิ่งออกมาอย่างเร็ว ไม่ทันได้สังเกตว่ามีกลุ่มคนกำลังเดินมาทางเธอ เธอจึงชนเข้ากับชายหนุ่มคนหนึ่งเข้าอย่างจัง เธอเงยหน้าขึ้นมอง พบว่าเป็นชายหนุ่มต่างชาติ หน้าคม ดูเย็นชา เขาที่โอบประคองเธอไว้ไม่ให้ล้ม เมื่อเธอพุ่งเข้ามาชนเขาเต็มแรง ด้วยที่ขนาดต่างกันมาก เขาแทบไม่เป็นอะไร แต่เธอสิ ทั้งเจ็บ ทั้งจุก เกือบจะล้ม โชคดีที่เขาประคองเธอเอาไว้ทัน เฮ้ย พวกมันอยู่นั่น เธอหันไปมองตามเสียงที่ได้ยิน อะไรกันเนี่ย ทำไมพวกมันตามมาได้เร็วขนาดนี้นะ คุณหนูคะ หนีค่ะ เร็วเข้า ซายะช่วยเรียกสติเธอให้กลับมา พร้อมกับจูงมือเธอให้ออกวิ่งไปด้วยกัน มีอะไรหรอครับนาย เลโอหันไปมองตามเด็กสาวทั้งสองคนที่กำลังวิ่งหนีกลุ่มคนอย่างไม่คิดชีวิตด้วยความสงสัย นั่นพวกแก๊งทาคาโอะนี่ เขามองกลุ่มคนที่กำลังวิ่งผ่านพวกเขาไปอย่างไม่เข้าใจ เขารู้จักพวกมันดีเลยแหละ ทำไมถึงต้องตามจับตัวเด็กสาวสองคนนั้น เด็กสาวสองคนนั้นเป็นใครกัน ทำไมพวกมันถึงอยากได้ตัว ไม่ใช่สองคนสิ พวกมันน่าจะอยากได้เด็กสาวที่เดินชนเขาเมื่อสักครู่มากกว่า ตามไปดูสิ เลโอหันไปสั่งเอริกกับเคนทันที ครับนาย ทั้งคู่โค้งรับคำสั่งของเลโอ คุณหนูครับ ทางนี้ครับ อาซูมิกับซายะที่กำลังวิ่งหนีคนของทาคาโอะอย่างสุดชีวิต เธอได้ยินเสียงผู้ชายคนหนึ่ง เรียกอยู่ตรงหัวมุมถนนทางด้านซ้ายมือ เมื่อเธอและซายะพร้อมใจกันหันไปมอง ก็เห็นว่าเสียงที่ได้ยินนั้นก็คือเสียงของทาโร่ หนึ่งในบอดี้การ์ดที่พี่มาซารุใช้ให้มาดูแลเธอนั่นเอง เมื่อเห็นดังนั้น ทั้งคู่จึงรีบวิ่งไปหาทาโร่ทันที ทาโร่ มาได้ยังไง อาซูมิถามขึ้นทันทีด้วยความแปลกใจ ทันทีที่วิ่งมาถึง อย่าเพิ่งถามอะไรตอนนี้เลยครับ รีบตามผมมาดีกว่า นั่นสินะ ตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่จะมาซักไซ้ ว่าแล้วเธอก็พยักหน้าให้กับทาโร่ พร้อมกับจูงมือซายะวิ่งตามทาโร่ที่ออกตัววิ่งนำหน้าไปก่อนทันที หลบอยู่ที่นี่ก่อนนะครับ ทาโร่พาอาซูมิและซายะเข้ามาหลบที่โกดังร้างแห่งหนึ่ง เฮ้ย ก็คงต้องเป็นอย่างนั้นแหละ หลบอยู่ในนี้ รอให้คนของพี่มาซารุมาช่วยน่าจะดีกว่า เพราะแค่ทาโร่คนเดียวคงจะสู้พวกมันไม่ได้แน่ๆ อาซูมิพยักหน้าตอบทาโร่กลับไป โกดังนี้ก็ใหญ่อยู่เหมือนกันนะ อยู่ในที่ลับตาซะด้วย ได้แต่หวังว่าพวกมันคงจะตามมาไม่ถูกนะ ทาโร่ บอกฉันมาว่าตามมาถูกได้ยังไง แล้วนี่มาคนเดียวหรอ อ้อ เกือบลืมไป ทำไมทาโร่ถึงรู้ว่าเธออยู่ที่ไหนได้ล่ะ แล้วถ้ารู้ว่าเธอหนีออกมา ทำไมถึงได้ตามมาคนเดียว ทำไมไม่พาบอดี้การ์ดคนอื่นมาด้วยล่ะ ครับ ผมแอบตามคุณหนูมาตั้งแต่ที่คฤหาสน์แล้วครับ อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง ถึงว่าทำไมถึงออกมาช่วยได้ทัน พวกมันมีมากขนาดนั้น แล้วเราจะทำยังไงกันดีล่ะคะคุณหนู ทาโร่คนเดียวสู้พวกมันไม่ได้หรอกค่ะ อาซูมิหันไปมองหน้าซายะทันที เธอกำลังจะตอบซายะออกไป แต่ ผมว่าเราควรจะหลบอยู่ในนี้สักพัก รอจนกว่าคนของนายน้อยมาช่วยจะดีกว่านะครับ ซายะมีสีหน้าที่ผ่อนคลายลงทันทีที่ได้ยินทาโร่บอกออกมา ระหว่างทางผมส่งข้อความบอกนายน้อยเรียบร้อยแล้วครับ เธอพยักหน้ารับรู้ พร้อมกับเดินมองหาที่ ที่เธอจะสามารถนั่งเพื่อพัก และรอคอยให้พี่มาซารุมาช่วยเธอ ตามที่ทาโร่ได้บอกเอาไว้ เอ๊ะ ที่โกดังนี้มีเก้าอี้ด้วยเหรอ เธอเดินเข้าไปดูใกล้ๆ แปลกจัง มันดูใหม่มาก และไม่มีฝุ่นเกาะเลยสักนิด แล้วทำไมถึงมาตั้งอยู่กลางโกดังร้างแบบนี้ได้นะ ที่สำคัญมันมีแค่2ตัวด้วยสิ อย่างกับมีคนเอามาเตรียมเอาไว้อย่างนั้นแหละ แปลกจัง แล้วทำไมเธอ ถึงรู้สึกหวั่นใจแปลกๆก็ไม่รู้ เธอรู้สึกว่าแววตาของทาโร่ที่มองเธอ เริ่มแปลกไปตั้งแต่ ที่เธอกับซายะ เดินมาถึงเก้าอี้ตรงนี้ สวัสดี คุณหนูอาซุมิ เอ๊ะ เสียงผู้ชายที่ไหนกัน ที่นี่ก็มีแค่พวกเธอนี่นา หรือว่ามีคนอื่นอีก เธอหันไปมองตามเสียงที่ได้ยิน ก็เห็นว่ามีคนกลุ่มหนึ่งกำลังเดินออกมาจากมุมมืด ใครน่ะ ผู้ชายคนนั้นที่เดินออกมา สวมใส่ชุดกิโมโนสีดำแบบฮัมปิ อันเตนยูกะตะ แบบที่พวกซามูไรเขาใส่กัน ในมือของเขาถือดาบซามูไรมาด้วย ส่วนพวกคนที่เดินตามหลังมา น่าจะเป็นลูกน้องของเขามั้ง แต่พวกนั้นกลับใส่ชุดสูท แต่ในมือก็ถือดาบซามูไรเหมือนกัน นี่มันทาคาโอะนี่คะคุณหนู ซายะกระซิบบอกกับเธอเบาๆข้างหู นี่นะเหรอทาคาโอะ อายุของเขาน่าจะประมาณ40กว่าๆ น่าจะพอๆกับพ่อของเธอ ในที่สุดเราก็เจอกันจนได้นะคุณหนู เขาเดินมาหยุดอยู่ตรงหน้าของเธอ พร้อมกับส่งยิ้มมาให้ แต่เป็นยิ้มที่ทำให้เธอรู้สึกขนลุกไปทั้งตัวทันที ทั้งที่เขาพูดกับเธอด้วยน้ำเสียงธรรมดา ติดจะหยอกด้วยซ้ำ แต่เธอกลับรู้สึกกลัวเขายังบอกไม่ถูก จับมันมัดไว้ ในตาของเธอเบิกกว้างขึ้นทันที เธอรีบหันไปมองทาโร่ที่ยังยืนนิ่งเฉยอยู่ ในตาของเขาว่างเปล่า ไม่บ่งบอกอะไรทั้งสิ้น เธอยืนมองทาโร่นิ่งอย่างนั้นด้วยความไม่เข้าใจ ทั้งที่กำลังมีผู้ชายสองคนกำลังเดินเข้ามาหาเธอ แต่เขากลับยืนนิ่งเฉยไม่ปกป้องเธอด้วยซ้ำ อย่านะ ปล่อยคุณหนูเดี๋ยวนี้ ทาโร่รีบมาช่วยกันสิ แต่เป็นซายะที่เข้ามาขัดขวางและพยายามเข้าช่วยเหลือเธอแทน เธอพยายามจะดิ้นให้หลุดพ้นจากการจับของผู้ชายสองคนที่กำลังพยายามจะจับเธอให้นั่งลง ซายะเองก็พยายามที่จะยื้อยุดฉุดดึงแขนของผู้ชายคนหนึ่งไว้ พยายามทั้งทุบทั้งตบเต็มแรงของเธอ จนชายคนนั้นยกมือขึ้น ตบลงไปบนข้างแก้มเนียนใสของซายะเต็มแรง จนซายะล้มลงไปกระแทกกับเก้าอี้ทันที ส่วนท้องของเธอกระแทกกับขอบเก้าอี้เต็มแรงตามแรงตบของผู้ชายที่เธอทั้งทุบทั้งตี เธอเห็นมีผู้ชายอีกสองคนรีบเข้ามาจับตัวซายะที่นั่งกุมท้องอยู่เอาไว้ กระชากซายะลุกขึ้นอย่างไม่เบามือนัก จับซายะนั่งลงบนเก้าอี้ มันจับเอามือของซายะไขว้หลัง แล้วมัดด้วยเชือกเส้นใหญ่เอาไว้ ส่วนขาของเธอก็ถูกเชือกผูกติดกันเอาไว้กับขาเก้าอี้ข้างหน้าเหมือนกัน และซึ่งในตอนนี้ตัวเธอเองก็มีสภาพที่ถูกพันธนาการเอาไว้ไม่ต่างจากซายะเหมือนกัน ซายะ เธอเรียกชื่อซายะออกมาทันทีด้วยความเป็นห่วง น้ำตาแห่งความเสียใจรินไหลออกมาจากสองตาของเธอ จนแมสที่ปิดหน้าของเธออยู่เปียกไปหมด ซายะเองก็หันมามองหน้าเธอทั้งน้ำตาไหลพรากไม่ต่างกัน แล้วเธอก็ได้เห็นว่ามีเลือดซึมออกมาจากแมสที่ปิดหน้าของซายะเอาไว้ตรงบริเวณมุมปากพอดี เธอเสียใจเหลือเกิน เธอไม่น่าเอาแต่ใจ ดื้อดึงที่จะออกมาข้างนอกคฤหาสน์เพียงลำพังอย่างนี้เลย เธอทำให้ทุกคนต้องเดือดร้อน ทำให้ซายะต้องเจ็บตัว เธอรู้สึกผิดเหลือเกิน น้ำตายังคงไหลรินออกจากสองตาของเธออย่างไม่หยุด เธอหันไปมองทาโร่ที่ตอนนี้เดินไปหยุดอยู่ข้างทาคาโอะเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทาโร่ นี่นาย เธอมองทาโร่ด้วยความผิดหวังและเสียใจที่ถูกหักหลังจากคนใกล้ตัว ทาโร่อยู่ดูแลเธอมาตั้งหลายปี เธอไม่เคยคิดเลยว่าเขาจะทรยศต่อเธอและต่อตระกูลโฮโอได้ <laughs> ทาโร่เป็นคนของฉันตั้งแต่แรก หมายความว่ายังไง เธอละสายตาจากทาโร่หันไปมองหน้าทาคาโอะทันที ฉันส่งมันเข้าไปเพื่อสอดแนม รอเวลาที่จะหาทางจับตัวเธอมาให้ฉัน และวันนี้ มันก็เป็นคนช่วยเปิดทางให้เธอ แอบออกมาจากบ้านได้ โดยที่ไม่มีใครรู้ ที่แท้ก็เป็นอย่างนี้นี่เอง มิน่าล่ะ ว่าทำไมวันนี้ เธอกับซายะถึงแอบหนีออกมาจากบ้านได้อย่างง่ายดาย แทบจะไม่ต้องหลบอะไร หรือใครเลยด้วยซ้ำ และนี่ก็คงจะเป็นสาเหตุที่ทาโร่มารอดักพบเธอได้ถูกจังหวะ และหลอกพาเธอมาที่นี่ เพราะทุกอย่างมันถูกวางแผนมาแล้วนี่เอง เธอคงแปลกใจมากสินะ ว่าทำไมคุณหนูอาซุมิ ผู้ไม่เคยเปิดเผยโฉมหน้า ไม่เคยออกจากคฤหาสน์แต่ทำไมคนของฉันจึงรู้ว่าคุณหนูเป็นใคร ทั้งๆที่ยังใส่หน้ากากปิดบังหน้าอยู่ด้วย ทาคาโอะเดินเข้ามาตรงหน้าเธอ มือหนายื่นมาจับเข้าที่คางของเธอที่ยังคงมีแมสปิดอยู่ เขาบีบเข้ามาเต็มแรงจนเธอเจ็บไปหมด พร้อมกับหัวเราะใส่หน้าเธอด้วยความสะใจ <laughs> พ่อเธอคิดเหรอ ว่าจะหลบซ่อนตัวเธอไปจากฉันได้ตลอด ถ้าพ่อเธอไม่อยากให้เธอตายเหมือนแม่ของเธอ ก็ต้องเอาของที่ฉันอยากได้มาให้ฉัน เธอรู้สึกกลัวกับแววตาและน้ำเสียงที่ดุดันเหี้ยมโหดของทาคาโอะที่กำลังมองมา เธอกลัวจนตัวสั่นไปหมดทั้งตัว และคราวนี้ฉันไม่มีวันที่จะพลาดอีกแน่นอน พ่อคะ พี่คะ หนูขอโทษ ที่ทำให้ทุกคนเดือดร้อน ถ้าหนูไม่คิดอะไรง่ายๆ อยากออกมาเที่ยวคนเดียว เรื่องคงไม่เป็นอย่างนี้ เธอคิดและรู้สึกผิดอยู่ในใจกับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น เฝ้ามันไว้ ฉันจะไปส่งข่าวบอกไอ้ริวมันสักหน่อยว่าลูกสาวสุดที่รักของมันอยู่ที่นี่ ทาคาโอะปล่อยมือออกจากคางของเธอ หันไปสั่งลูกน้องสองคนของมันให้เฝ้าเธอเอาไว้ ครับนาย ทันทีที่ทาคาโอะและลูกน้องบางส่วนของเขา เดินออกไปได้สักพัก ลูกน้องของทาคาโอะสองคนที่เฝ้าเธอไว้ ก็ล้มลงไปทันทีข้างหน้าของเธอและซายะ เลือดไหลออกมาจากคอของมันอย่างกับเปิดก๊อกน้ำ เธอหันไปมองคนที่ทำให้มันต้องเป็นอย่างนี้ด้วยความตกใจ ดวงตากลมโตเปิดกว้างอย่างตื่นตระหนก ฉันมาช่วยเธอ เขาบอกจุดประสงค์การมากับเธอทันทีที่เห็นเธอมองเขาอย่างนั้น เธอจึงค่อยๆคลายความตกใจลง เขาใช้ดาบซามูไรตัดเชือกที่มัดเธอไว้เพื่อทำให้เธอได้เป็นอิสระ และดูเหมือนว่า ดาบซามูไรในมือเขา จะไม่ใช่ของเขา แต่เป็นของคนที่นอนตายอยู่ตรงหน้าเธอนี่แหละ เธอรีบลุกขึ้นยืนทันที เพื่อหันไปมองหน้าเขา และดูเหมือนว่า ซายะเองก็จะเป็นอิสระด้วยเช่นกัน ด้วยฝีมือของผู้ชายอีกคนที่เข้ามาพร้อมกับเขา คุณมาช่วยหนูทำไมกันคะ เอ๊ะ นี่มันผู้ชายที่เธอวิ่งชน ก่อนที่เธอจะโดนจับตัวมานี่นา เราไม่รู้จักกันซะหน่อย ทำไมเขาถึงมาช่วยเธอ ตอนแรกเธอคิดว่าคนที่จะมาช่วยเธอ น่าจะเป็นคนในตระกูลของเธอซะอีก ไม่ต้องถามมาก น้ำเสียงของเขาติดจะดุเธอเล็กน้อย คุณหนูเป็นยังไงบ้างคะ ซายะรีบเดินเข้ามาจับเนื้อจับตัวของเธอทันทีที่เป็นอิสระ และมองดูเธอด้วยความเป็นห่วงทันที นี่หนู ไม่ใช่เวลาที่จะมาถามไถ่สารทุกข์สุขดิบกันนะ เราต้องรีบออกไปจากที่นี่ เดี๋ยวพวกมันก็แห่กันมาหรอก เสียงผู้ชายอีกคนที่มาพร้อมกับเขาพูดเตือนขึ้นมา ใช่ เขาพูดถูก เราต้องรีบออกไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุด ในขณะที่พวกเรากำลังจะหนีออกไปจากที่นี่นั้น พวกเราก็ได้ยินเสียงดังขึ้นมาจากทางข้างหลัง ทำให้ทั้งหมดต้องหันไปมองดูพร้อมกันทันที เธอและไซยะมีสีหน้าตกใจอย่างเห็นได้ชัด แต่เขาสองคนที่มาช่วยเธอนั้นกลับทำหน้านิ่ง ไม่แสดงสีหน้าอาการตกใจหรือหวาดกลัวอะไรเลยสักนิด จะหนีไปไหน เป็นเสียงของทาคาโอะนั่นเอง ที่พูดออกมา เขากลับมาพร้อมกับลูกน้องที่เหลือ ทำไมเขาถึงกลับมาเร็วจัง เธอเกือบจะหนีได้อยู่แล้วเชียว นี่มึงเองเหรอไอเรโอ เธอหันหน้าไปมองคนที่มาช่วยเธอทันที นี่พวกเขารู้จักกันหรอ แต่คงจะไม่ใช่เพื่อนกันแน่ๆ ดูจากสายตาที่ทาคาโอะมองคนข้างๆ ยังไม่ค่อยจะเป็นมิตรสักเท่าไหร่ นี่ไม่ใช่เรื่องของมึง มึงจะมายุ่งทำไม ทาคาโอะตะคอกถามเสียงดังด้วยความไม่พอใจ ก็เพราะเด็กคนนี้เป็นน้องสาวของมาซารุ นี่เขารู้จักกับพี่ชายเธอด้วยหรอ เขาเป็นใครกัน หรือว่าเขาจะเป็นเพื่อนของพี่มาซารุ งั้นมึงก็อย่าหวังว่าจะรอดออกไปจากที่นี่ได้ เหมือนคำตอบของเขาจะสร้างความไม่พอใจให้กับทาคาโอะเป็นอย่างมาก <laughs> เลโอ มึงมากันแค่สองคน ไม่มีทางที่จะชนะกูไปได้หรอก ทาคาโอะพูดถูก พวกเรามีกันแค่สองคน ไม่นับเธอกับซายะที่ต่อสู้ไม่เป็น แต่ฝ่ายตรงข้ามมีตั้ง10 คน แค่คิด เธอก็เป็นห่วงเขาขึ้นมาซะแล้ว